รัฐที่แอนอยู่นะคะ ก็คือจะช้ากว่าคนอื่นทุกคน อือฮึ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยายศรีนะ ขอบคุณนะ มัดรวมเลยนะทุกคน มัดรวมเลยนะคะ เยอะมาก ยายศรีทักทายทุกคนเลยนะ ทักทายมัดรวมเลยนะ ยายศรีว่างั้นเนาะ เออ อุ๊ย เยอะไป เดี๋ยวทุกคน เยอะไป เยอะไป เดี๋ยวมันจะเผ็ดนะคะ <chuckles> เดี๋ยวมันจะเผ็ด เพราะว่าไม่กินเผ็ดเนาะทุกคน ก็ใส่น้ำปลานิดหนึ่ง โอเค อืม เป็นกำลังใจนะ ขอบคุณกำลังใจมาก ๆ กำลังใจแบบล้นหลามเลย อ๋อ อยู่รัฐ Oregon อยู่รัฐ Oregon นะคะ อยู่รัฐ Oregon พี่อัธยาเนาะ อัธยา เพ็งสว่าง อยู่รัฐ Oregon นะคะ อยู่รัฐ Oregon รัฐนี้ก็จะช้ากว่าที่อื่น ที่อื่นเขาน่าจะเที่ยงบ่ายกันหมดแล้วเนาะ เขาน่าจะไปทำงานกันหมดแล้วเนาะ คนอื่นนะคะ ใช่ ขอบคุณกำลังใจนะ เพราะเราร้องเพลงอยู่บ้านพี่ปุ๊กกี้ อ๋อ จริงเหรอ? อืม เดี๋ยว ๆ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  เขาก่อน อ๋อ โอเค เอ อืม พี่วันเพ็ญก็อยู่ต่างแดนเหมือนกันเนาะ พี่วันเพ็ญก็อยู่ต่างแดนเหมือนกัน เดี๋ยวนะ ๆ อันนี้ของแอน อืม อืม เข้าตรงไหนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขอบคุณกำลังใจนะคะทุกคน ขอบคุณกำลังใจนะ โอ้ น้องหมาน่ารักมาก ๆ เลย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะหลุดการ <chuckles> เดี๋ยวจะหลุดการ เขาเรียกอะไรอะ เพราะว่าถ้าลงจากไลฟ์ไปแล้วมันจะหาคอมเมนต์น่ะยากมาก ๆ ทุกคน ขอบคุณกำลังใจนะ เราก็ เดี๋ยวนะทุกคน อืม ขอบคุณกำลังใจนะ ยุคสุดท้ายก่อนสิ้นโลก สวัสดีค่ะ หมวกหูกระต่าย <chuckles> สวัสดีนะคะพี่ สวัสดีค่ะ Anny สวัสดีนะ ขอบคุณกำลังใจนะ ขอบคุณกำลังใจ เดี๋ยว Anny ขอล้างข้าวเหนียวแป๊บหนึ่ง เอาพี่ตั้งไว้ตรงนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้สิ เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง <chuckles> Are you done? อ๋อ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ขึ้นมาบนนี้ก่อน อุ๊ย เกือบ ๆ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  น้ำปลาเกือบจะร่วงทุกคน เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะคะพี่จ๋า ขอบคุณ Anny ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวนะ <chuckles> อยู่ตรงนี้กันก่อนนะทุกคน <chuckles> อยู่ตรงนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวนะ 5 นาที ล้างข้าวเหนียวก่อนนะ ล้างข้าวเหนียวก่อน นี่ล้างข้าวเหนียวก่อนนะ เราจะนึ่งข้าวเหนียวกินกับลาบไก่คน มีแค่นี้เลยนะคะ มีแค่นี้เลย คือเหมือนแบบว่า